เคยไหมที่เราพยายามมากจนยิ่งไกลจากสิ่งที่อยากได้ ยิ่งคิดถึงเขาทุกนาที ความสัมพันธ์ยิ่งตึงเครียด ยิ่งคาดหวังตำแหน่งงานนั้น ยิ่งรู้สึกหมดไฟในวันสัมภาษณ์ ยิ่งจับจ้องความฝันไม่วางตา มันยิ่งดูเหมือนลอยห่างออกไปทุกที เสียงกระซิบจากจักรวาลบอกเราเสมอว่า กฎแรงดึงดูดไม่ได้ตอบสนองต่อความพยายาม แต่ตอบสนองต่อคลื่นพลังที่เราปล่อยออกมา และความจริงอันลึกซึ้งก็คือ พลังแห่งความกังวล ความรีบร้อน และความยึดมั่นถือแน่น มักส่งสัญญาณของความขาดแคลน ไม่ใช่สัญญาณของความพร้อมรับ หลายคนเข้าใจผิดว่ากฎแรงดึงดูดคือการคิดถึงสิ่งนั้นตลอดเวลาจนกลายเป็นความหมกมุ่น แท้จริงแล้วจักรวาลตอบสนองต่อคลื่นพลังแห่งความผ่อนคลาย และความมั่นใจที่ว่ามันจะมา ไม่ใช่ความตื่นตระหนกที่ว่าถ้ามันไม่มาล่ะ นี่คือที่มาของศิลปะแห่งการปล่อยวาง จุดสมดุลอันละเอียดอ่อน ระหว่างการตั้งใจกับการยอมให้เกิดขึ้น ระหว่างการเป็นผู้สร้างชีวิตกับการเป็นผู้เปิดรับพรจากจักรวาล เข้าใจกฎแรงดึงดูดในมุมพลังงานที่แท้จริง หัวใจของ Law of Attraction ไม่ได้อยู่ที่คำอธิษฐาน ไม่ได้อยู่ที่ภาพในใจ แต่อยู่ที่ความจริงข้อเดียวว่า สิ่งที่เราสั่นสะเทือน คือสิ่งที่เราดึงดูด ทุกสิ่งในจักรวาลนี้คือพลังงาน ความคิด อารมณ์ ความเชื่อ ล้วนมีความถี่ของมันเอง และความถี่เหล่านั้นส่งคลื่นออกไปในอวกาศ แล้วดึงดูดสิ่งที่มีความถี่ใกล้เคียงกลับมา เหมือนการส่งสัญญาณวิทยุที่จะรับเฉพาะสถานีที่ตรงกับความถี่ที่เราปรับไว้ แต่นี่คือจุดที่หลายคนพลาด การตั้งใจแรงเกินไป เท่ากับการสั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งความขาด เมื่อเราพยายามควบคุมทุกอย่าง ตรวจสอบผลลัพธ์ทุกวินาที กังวลว่ามันจะมาหรือไม่มา เราไม่ได้ส่งสัญญาณว่าฉันมีมันแล้ว แต่ส่งสัญญาณว่าฉันยังไม่มีมัน และกลัวว่าจะไม่ได้มัน นั่นคือพลังของความหวาดกลัว ของความขาดแคลน ของความไม่มั่นใจ การปล่อยวางเท่ากับการสั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งความมี ในทางกลับกัน เมื่อเราตั้งเจตนาแล้วปล่อยให้มันไหลไป ไว้วางใจว่าจักรวาลกำลังจัดเตรียม เราส่งสัญญาณที่ว่า ฉันรู้ว่ามันเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันแค่รอเวลาที่เหมาะสม นั่นคือพลังของความเชื่อมั่น ของความอุดมสมบูรณ์ ของความสงบนิ่ง ลองนึกภาพการจับทรายในกำมือ ยิ่งบีบแน่นทรายยิ่งไหลรั่วออกจากช่องนิ้ว แต่ถ้าวางมือราบเป็นถาดทรายทั้งหมดจะอยู่กับเรา นี่คือความแตกต่างระหว่างการยึดมั่นกับการเปิดรับ ความต่างระหว่างตั้งใจกับยึดติด เส้นแบ่งระหว่างตั้งใจกับการยึดติดบางๆ แต่สำคัญอย่างยิ่ง การตั้งใจคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่สดใส และมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเห็นภาพมันในใจ คุณรู้สึกถึงมัน แล้วคุณดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจว่ามันกำลังมาหาคุณ ไม่มีความสงสัย ไม่มีความกลัว เพียงแค่รู้ การยึดติดคือการต้องการสิ่งนั้นจนกลายเป็นความหมกมุ่น จนกลายเป็นความกลัวว่าจะไม่ได้ คุณตรวจสอบมันทุกวินาที บังคับให้มันเกิดด้วยวิธีต่างๆ รู้สึกวิตกกังวลเมื่อมันยังไม่มา และรู้สึกว่าถ้าไม่ได้สิ่งนี้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์ ลองดูตัวอย่างนี้ คนที่กำลังยึดติดในความสัมพันธ์จะเช็คข้อความทุกนาที กังวลว่าทำไมอีกฝ่ายไม่ตอบ วิเคราะห์ทุกคำพูด คาดหวังการยืนยันความรักตลอดเวลา พลังงานเป็น ฉันกลัวจะเสียเขา คนที่ตั้งใจในความสัมพันธ์จะมั่นใจในสายสัมพันธ์ เชื่อใจและให้เสรีภาพ ไม่ต้องการการยืนยันทุกวินาที สนุกกับช่วงเวลาที่มีและไม่มีเขาด้วยเท่าเทียม พลังงานเป็นเรามีพันธะที่แข็งแรง เห็นความแตกต่างหรือไม่ พลังงานเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และจักรวาลตอบสนองต่อพลังงานนั้น ไม่ใช่คำพูดของเรา การยึดติดคือพลังต้านที่ขัดขวางการดึงดูด เพราะมันสั่นสะเทือนด้วยความกลัว ด้วยการควบคุม ด้วยความไม่เชื่อ และพลังเหล่านี้สร้างกำแพงระหว่างเรากับสิ่งที่เราต้องการ ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่สนใจ นี่คือความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุด และอาจเป็นสาเหตุที่หลายคนกลัวที่จะปล่อยวาง พวกเขากลัวว่าถ้าปล่อยวางแปลว่าไม่สนใจ แปลว่าไม่แคร์ แปลว่ายอมแพ้ แต่ความจริงอยู่ไกลจากนั้นมาก การปล่อยวางเท่ากับการวางใจ ไม่ใช่การวางมือ มันคือการส่งเจตนาอันบริสุทธิ์ออกไปยังจักรวาล เหมือนการปล่อยโคมลอยในคืนลอยกระทง คุณตั้งความปรารถนา จุดไฟให้สว่าง แล้วปล่อยมันลอยไป คุณไม่วิ่งตามโคมลอย ไม่พยายามควบคุมทิศทางลม แต่คุณมั่นใจว่าความปรารถนานั้นกำลังขึ้นไปสู่ฟากฟ้ากำลังถูกรับฟัง นี่คือศิลปะของการปล่อยวาง เป็นการส่งออกไป แล้วกลับมาสนุกกับชีวิตในปัจจุบัน ไม่หยุดใส่ใจ แต่หยุดกังวล ไม่เลิกฝัน แต่เลิกบังคับ เปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้ คุณหว่านเมล็ด รดน้ำ ให้แสงแดด ดูแลอย่างรัก แต่คุณไม่ขุดดูรากทุกวัน เพื่อดูว่ามันงอกหรือยัง คุณไว้ใจกระบวนการธรรมชาติ ไว้ใจว่าภายใต้ผืนดิน สิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้น และวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลา ต้นอ่อนจะโผล่ออกมาเอง นั่นคือการปล่อยวาง ไม่ใช่การไม่สนใจ แต่คือความรักและความเชื่อในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด เทคนิคการฝึกปล่อยวางอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันคือการฝึกฝน การละความเคยชินกับการควบคุม และเรียนรู้ที่จะไหลไปกับจักรวาล นี่คือเทคนิคที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวาง 1. การยอมรับ acceptance ยอมรับว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน ดอกไม้แต่ละดอกบานในฤดูกาลของตัวเอง คุณไม่สามารถบังคับให้ดอกบัวบานในฤดูหนาว หรือดอกพิกุลผลิในหน้าฝนได้ ทุกสิ่งในจักรวาลนี้มีจังหวะเวลาของมันเอง และเมื่อคุณยอมรับความจริงนี้ คุณจะหยุดต่อสู้กับกระแสแห่งชีวิต การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการรับรู้ว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุม และนั่นก็โอเคแล้ว เป็นการกล่าวกับจักรวาลว่า ฉันไว้ใจแผนของเธอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เห็นภาพรวมก็ตาม 2. การไว้ใจจักรวาล trust เชื่อว่าพลังที่เราส่งออกไปกำลังทำงาน ทุกครั้งที่คุณส่งเจตนาออกไป มันไม่ได้หายไปในอากาศ มันกำลังทำงาน กำลังเคลื่อนที่ กำลังจัดเรียงสถานการณ์ ผู้คนและโอกาสต่างๆ ให้พร้อมสำหรับคุณ ความยากคืออดทนรอโดยไม่เห็นหลักฐาน แต่นั่นคือความหมายที่แท้จริงของศรัทธา ไม่ใช่การเชื่อเมื่อเห็น แต่คือการเชื่อเสียก่อนที่จะเห็น เพราะรู้ว่าการเชื่อนั่นแหละที่ทำให้มันปรากฏ 3. การอยู่กับปัจจุบัน presence กลับมารู้ตัวและชื่นชมสิ่งที่มี อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง มีเพียงปัจจุบันช่วงขณะนี้เท่านั้นที่เป็นของจริง เมื่อคุณอาศัยอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน คุณจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่คุณมองข้ามไป เพราะกำลังกังวลเรื่องอนาคต การฝึกสติ การหายใจ การชื่นชมในสิ่งเล็กๆรอบตัว ล้วนช่วยให้คุณหลุดพ้นจากวังวนแห่งความกังวล และกลับมาอยู่ที่ตอนนี้ ซึ่งเป็นที่ที่พลังแห่งการสร้างสรรค์อาศัยอยู่ 4. การเปลี่ยนโฟกัส จากเมื่อไรจะได้เป็นฉันกำลังดีขึ้นทุกวัน หยุดมองไปที่เส้นชัยที่ยังห่างไกล เริ่มดูความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในทุกย่างก้าว เปลี่ยนจากการถามว่าทำไมมันยังไม่มา เป็นฉันเรียนรู้อะไรได้บ้างในการเดินทางนี้ เมื่อคุณเน้นไปที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ คุณจะพบว่าการเดินทางนั้นมีค่ามากกว่าปลายทาง และความสุขไม่ได้อยู่ตรงจุดหมาย แต่อยู่ในทุกก้าวที่คุณเดิน 5. การขอบคุณ พลังขอบคุณ คือสัญญาณว่าเรามีแล้ว นี่คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนความถี่ของคุณจากความขาดเป็นความมี เมื่อคุณขอบคุณสำหรับสิ่งที่อยากได้ เสมือนว่ามีอยู่แล้ว คุณส่งสัญญาณอันแรงกล้าไปยังจักรวาลว่า ฉันมีมันแล้ว ขอบคุณสำหรับความรักที่กำลังมา ขอบคุณสำหรับงานในฝัน ขอบคุณสำหรับสุขภาพที่สมบูรณ์ ไม่ใช่ในอนาคต แต่ในตอนนี้เหมือนมันเป็นของคุณอยู่แล้วจริงๆ เพราะในระดับพลังงานมันเป็นอยู่แล้วจริงๆ
สัญญาณว่าคุณปล่อยวางได้แล้วจริงๆ บางครั้งเราคิดว่าเราปล่อยวางแล้ว แต่แท้จริงเราแค่ฝังมันลึกลงไปในจิตใต้สำนึก เราบอกว่าฉันปล่อยวางแล้ว ขณะที่ยังคิดถึงมันทุกนาที ดังนั้นนี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณปล่อยวางได้อย่างแท้จริง คุณไม่รู้สึกรีบ ไม่มีความเร่งด่วนที่ต้องการให้มันเกิดตอนนี้ทันที คุณรู้ว่ามันจะมาในเวลาที่เหมาะสม และนั่นก็เพียงพอแล้ว คุณไม่กลัวว่าจะพลาด ไม่มีความวิตกว่าถ้าสิ่งนี้ไม่มา ฉันจะทำยังไง เพราะคุณรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะโอเค จักรวาลดูแลคุณเสมอ คุณเริ่มรู้สึกสบายกับปัจจุบัน ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตจะเริ่มต้นเมื่อมันมาถึง แต่รู้สึกว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นตอนนี้และมันสวยงาม สิ่งที่อยากได้เริ่มเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ เมื่อคุณไม่ได้คิดถึงมัน ไม่ได้ตามหามัน มันเริ่มปรากฏในทางที่คุณไม่คาดคิด ผู้คนที่เหมาะสมเดินเข้ามา โอกาสที่ลงตัวเปิดขึ้น ทุกอย่างดูไหลลื่น ความสงบแทนที่ความเร่งรีบ แทนที่จะเป็นพลังงานแห่งความกระวนกระวาย คุณรู้สึกถึงความสงบในใจ ความมั่นคงที่ว่า ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามที่ควรจะเป็น นี่คือความรู้สึกของการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่คือความสงบอันลึกซึ้ง ตัวอย่างจริงของพลังแห่งการปล่อยวาง ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพราะความพยายามจนหมดไฟ แต่เพราะการยอมปล่อยวาง นักประดิษฐ์หลายคนเล่าว่า ไอเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นตอนนั่งคิดหนักจนปวดหัว แต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย ในห้องน้ำ ก่อนหลับ ระหว่างเดิน เมื่อสมองหยุดบีบบังคับตัวเอง คำตอบก็ลอยเข้ามา มีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามหาความรักมานานหลายปี ไปเดทนับไม่ถ้วน พยายามทุกวิถีทาง จนเหนื่อยหน่าย และตัดสินใจว่าพอแล้ว ฉันจะสนุกกับชีวิตคนเดียวซะก่อน เธอเริ่มเดินทาง ทำสิ่งที่รัก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และในเวลาที่ไม่คาดคิด เธอได้พบกับคู่ชีวิตในการเดินทางครั้งนั้น เมื่อเธอไม่ได้ตามหา นักเขียนหลายคนบอกว่า บทที่ดีที่สุดของพวกเขาไหลออกมาเมื่อพวกเขาหยุดพยายามเขียนให้ดี และเริ่มเขียนเพื่อความสุข เพื่อการถ่ายทอด โดยไม่กังวลว่าใครจะคิดยังไง นักธุรกิจหลายคนพบว่า ดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาหยุดไล่ล่า และเริ่มสร้างคุณค่า เมื่อพวกเขาเปลี่ยนจากฉันต้องการอะไร เป็นฉันจะให้อะไรได้บ้าง สังเกตไหมว่า เส้นด้ายที่ร้อยผ่านทุกเรื่องราวคือการปล่อยวาง การบังคับ การหยุดดิ้นรน และการเปิดรับ พลังแห่งความไว้วางใจมักเปิดประตูได้มากกว่าพลังแห่งการบังคับเสมอ เพราะเมื่อคุณบังคับ คุณส่งสัญญาณแห่งความกลัว แต่เมื่อคุณไว้วางใจ คุณส่งสัญญาณแห่งความเชื่อ และจักรวาลตอบสนองต่อความเชื่อ การผสานตั้งใจกับปล่อยวางให้เกิดพลังสูงสุด ปรัชญาตะวันออกมีคำสอนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังหยินหยาง สองพลังที่ตรงข้ามแต่เติมเต็มกัน ไม่สามารถมีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยลำพัง และต้องสมดุลจึงเกิดความสมบูรณ์ นี่คือสาระสำคัญของการดึงดูด การตั้งใจคือพลังหยาง เป็นพลังแห่งการเคลื่อนไหว การกระทำ การสร้างสรรค์ มันคือกระแสไฟฟ้าที่จุดประกายความฝัน เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราลุกขึ้นทำ มีวิสัยทัศน์ มีแผน มีพลังที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ นี่คือพลังที่จำเป็นในการส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาล การปล่อยวางคือพลังหยิน เป็นพลังแห่งความนิ่ง การรับรู้ การเปิดรับ มันคือช่องว่างที่ให้จักรวาลทำงาน เป็นความเงียบที่ให้คำตอบดังขึ้น เป็นการยอมรับกระแสแห่งชีวิต ไว้วางใจในจังหวะเวลา และเปิดประตูให้ปาฏิหาริย์เดินเข้ามา นี่คือพลังที่จำเป็นในการรับสิ่งที่เราส่งออกไปกลับมา ถ้ามีแต่พลังหยาง ตั้งใจ พยายาม กระทำ ไม่หยุด ไม่พัก เราจะหมดไฟ เราจะเหนื่อย และเราจะส่งสัญญาณแห่งความขาดไปเรื่อยๆ เหมือนการพยายามเติมน้ำเข้าแก้วที่มีรั่วอยู่ ไม่มีทางเต็ม ถ้ามีแต่พลังหยิน ปล่อยวาง ไม่ทำอะไร รอแต่ให้จักรวาลส่งมาให้ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ส่งสัญญาณออกไปตั้งแต่แรก เหมือนรอเรือโดยไม่เคยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อทั้งสองพลังสมดุล เวทมนต์ก็เกิดขึ้น คุณตั้งเจตนาด้วยความชัดเจน หยาง และปล่อยให้จักรวาลจัดการรายละเอียด หยิน คุณกระทำในสิ่งที่อยู่ในมือคุณ แต่ไม่บังคับผลลัพธ์ คุณมีความฝัน มีเป้าหมาย หยาง แต่คุณเต้นไปตามจังหวะของจักรวาล หยิน นี่คือศิลปะแห่งการสมดุล การเป็นทั้งนักสร้างและผู้รับ ทั้งผู้ทำและผู้ยอมให้เกิด ทั้งความตั้งใจและการปล่อยวาง เมื่อคุณเชี่ยวชาญศิลปะนี้ คุณจะพบว่าชีวิตไหลได้อย่างมหัศจรรย์ ประตูเปิด ทางเดินปรากฏ ผู้คนที่หดสมเข้ามา และสิ่งที่คุณต้องการค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะคุณอนุญาต จักรวาลทำงานได้ดีที่สุดเมื่อเรายอมให้มันทำงาน ถ้าการเดินทางผ่านความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับศิลปะแห่งการปล่อยวางมาถึงตรงนี้ มีข้อความหนึ่งที่อยากฝากไว้กับคุณ ไม่ใช่การพยายามจนเหนื่อย แต่คือเชื่อจนสงบ จักรวาลนี้มีจังหวะของมัน มีกฎเกณฑ์ของมัน มีภูมิปัญญาที่เก่าแก่กว่าเวลา มันรู้เส้นทางที่สั้นที่สุด รู้จังหวะที่เหมาะสม รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ บางครั้งมันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณต้องการ แต่มักจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ งานของคุณไม่ใช่การควบคุมทุกแง่มุม ไม่ใช่การวางแผนทุกย่างก้าว ไม่ใช่การกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้น งานของคุณคือการชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการ กระทำในสิ่งที่คุณสามารถทำวันนี้ แล้วไว้วางใจว่าจักรวาลจะจัดการที่เหลือ เมื่อคุณหยุดดิ้นรน ความวิเศษก็เริ่มขึ้น เมื่อคุณหยุดบังคับ ทางก็เปิดขึ้น เมื่อคุณปล่อยให้ลมพัดใบเรือ คุณจะค้นพบว่ามันพาคุณไปถึงฝั่งที่สวยกว่าที่คุณวาดภาพไว้ซะอีก เมื่อคุณหยุดดิ้นรน จักรวาลจะเริ่มขยับให้คุณ ดังนั้น ณ ช่วงเวลานี้ ขอเชิญคุณตั้งเจตนาใหม่ ไม่ใช่เจตนาแห่งสิ่งที่คุณต้องการ เพราะจักรวาลรับสัญญาณนั้นไปแล้ว แต่เป็นเจตนาแห่งการปล่อยวาง หายใจเข้าลึกๆ และพูดกับตัวเองด้วยความนุ่มนวล ฉันตั้งเจตนาแล้ว ฉันส่งสัญญาณออกไปแล้ว และตอนนี้ฉันปล่อยมันไป ฉันไว้วางใจในจังหวะของจักรวาล ฉันเชื่อว่าทุกอย่างกำลังเคลื่อนไปสู่ฉัน ในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ และฉันพร้อมจะรับมัน แล้วกลับมาอยู่กับช่วงเวลานี้ วันนี้ ปัจจุบัน ที่ซึ่งชีวิตที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้น เพราะในขณะที่คุณกำลังกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ คุณกำลังพลาดความมหัศจรรย์ของวันนี้ และความมหัศจรรย์ของวันนี้นั่นแหละ คือเส้นทางที่นำไปสู่ทุกสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ปล่อยวางและไว้วางใจ จักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่ในตอนนี้ จากใจ The Timeless Whisper ที่ซึ่งเสียงกระซิบจากอมตะ ส่งผ่านภูมิปัญญาแห่งจักรวาล สู่หัวใจที่พร้อมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า